คุณผู้ชมครับกลับมาลุยกันต่อกับศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด Max Muay Thai
คู่รองเอกและคุณผู้ชมครับผมวันนี้คึกทุกคู่เลยทีเดียวนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกนะว่าสะใจแน่นอนเพราะว่าเป็นศึกล้างตาอีกแล้วเช่นเคยครับ
เอาละครับนักชกในมุมน้ำเงินครับเอาชนะน็อกนักชกในมุมแดงไปได้ในยกแรกนะครับคราวที่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นี่นักชกในมุมแดงชาวไทยเราจะมาทวงชัยชนะคืนครับ
ถูกต้องแล้วนะครับต้องขอบอกว่านักชกไทยของเราคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผม
เอาละครับ ครับ
เป็นเหมือนกับอัจฉริยะอายุน้อยก่อนหน้านี้เนี่ยอายุเพียงแค่16นะครับแต่ว่าสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์มวยตัดเชือกมาได้เรียบร้อยแล้ววันนั้นถือว่าเป็นลูกฟลุกหรือเปล่าหรือฝีมือจริงวันนี้ตัดสินกันครับ Ladies and gentlemen, a grudge match tonight between Thailand and Switzerland. Our Swiss fighter last time knocked out our Thai fighter called in the first round. Will it be sweet revenge or not? Let's find out.
เอาละครับนักชกในมุมน้ำเงินครับนักชกชาว SWITZERLAND ส่งตรงจากค่ายสิทธิ์มนชัยจังหวัดกาญจนบุรีวัย 26 ปีครับสถิติการชกมาแล้ว 26 fight ชนะ 15 fight ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจาก SWITZERLAND สกัดค่ายสิทธิ์มนชัยลูคานิเกียลา
ปรบมือดังๆ Ladies and gentlemen, your warrior fighting out of the blue corner tonight, all the way from Switzerland, Luca Nigiara.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงนักชกชาวอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษฉายาพยักหน้าเด็กครับฟิตซ้อมร่างกายที่ค่ายม.ภูวนานายพลคนขอนแก่นจังหวัดนนทบุรีวัย 17 ปีครับ
อายุน้อยแต่ว่าฝีมือนี้ร้ายกาจนะครับและกระดูกมวยแข็งโป๊กเลยครั้งที่แล้วเกิดอะไรขึ้นฟลุกหรือเปล่าหรือฝีมือจริงวันนี้เราจะทราบกันเลยครับกับศึกล้างตาในคู่นี้ Ladies and gentlemen, your Thai warrior, a Thai prodigy, only 17 years of age, already a Max Grand Prix champion. At this tender age, he has already racked up 89 professional fights, 66 professional victories. Some say it was a fluke last time. Who knows? This is the decider. The grunge match is on.
ครับสถิติการชกมาแล้ว 89 fight ชนะ 66 fight แพ้ 21 fight เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดศรีสะเกษฉายาพยักหน้าเด็กสมิงดำม.ภูวนานายพลคนขอนแก่น
ปรบมือดังๆต้อนรับแชมป์ The Babyface Assassin, ladies and gentlemen, fighting out of the red corner, representing Thailand, representing Sisaket, 17 years of age, the Max Grand Prix champion in the 72 kilogram weight division, สมิงดำ ม.ภูวนานายพลคนขอนแก่น
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับ สมิงดำม.ภูนานายพลคนขอนแก่นจากไทยนะครับ73กิโลกรัมจะเจอกับคู่ปรับเก่าครับลูก้านิเกียล่าครับจาก SWITZERLAND
เป็นอีกหนึ่งคู่สำหรับ ศึกแห่งศักดิ์ศรีการล้างตานะครับ เพราะว่าทางด้านซามิงดำเนี่ยเคย แพ้น็อกให้กับลูค่านิเกล่ามาในยกที่ 1 ใน fight ก่อนนะครับเดี๋ยวดูครับ fight นี้จะเป็นอย่างไรทางด้านลูค่านิเกล่าครับหรือว่าลูค่าสิทธิ์มนชัยจาก SWITZERLAND ปัจจุบันอายุ 26 ปีครับ ส่วนสูง 181 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังครับแพ้ 2 ชนะ 1 fight นั้นที่ชนะก็คือสมิงดำคนนี้แหละครับฟิตซ้อมในค่ายมวยสิทธิ์มนชัยของคุณเอสิทธิ์มนชัยส่วนทางด้านสมิงดำครับนายกิติพันธ์จันเพ็งครับ จากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ 17 ปีเท่านั้นครับเจ้าของเข็มขัดแชมป์muaythai ตัดเชือกรุ่น 72 กิโลกรัมส่วนสูง 180 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังครับชนะ 2 แพ้ 1 ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยมภูวนานายพลคนขอนแก่นโดยคุณสามิตรภูวนาครับ
วันนี้มีทีมงานนะครับของม.ภูนานายพลคนขอนแก่น คุณอนันตพัฒน์ม่วงเผือกนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลนาดีสมุทรสาครนะครับ แล้วก็คุณโจ๊กบางปิ้งนะครับ เดินทางมาให้กำลังใจ
เอาละครับส่วนทางด้านปุ๋ยโฟร์แมนครับราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max นะครับสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อได้ที่ 0615648888 ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่ามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศแล้วครับ
นี่นะครับ
ยังใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีพงศักดิ์แป้นละม่อมนะครับให้คะแนนมีประภัยประเทศธนพัฒน์เสือแก้วแล้วก็ธันวุฒิรังงองอนุสรณ์ครับ
วันนี้คาดเข็มขัดแชมป์ muaythai ตัดเชือกในรุ่น 72 กิโลกรัมมาครับสำหรับสมิงดำ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวติดตามกัน วันนี้จะมาล้างตาครับ fight ก่อนแพ้น็อกมาเพียงยกแรกเดี๋ยวพิสูจน์กันครับ
นี่ครับคนที่ขึ้นไปถอดมงคลนะครับทางฝั่งของสมิงดำนั้นก็คือคุณอนันตพัฒน์ ม่วงเผือกนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลนาดีสมุทรสาครครับ
ส่วนคุณสามิตรนี่อยู่ด้านล่างนะครับทางด้านหัวหน้าค่ายมภูวนาในพลคนขอนแก่น เอาละครับวันนี้นำพาทีมงานมาเพียบเลยครับค่ายมวยม.ภูวนายังมีคนด้วยครับสำหรับพยัคฆ์ดำเดี๋ยวชกคู่ต่อไป
เอาละครับวันนี้ดูครับว่าจะชำระแค้นได้หรือเปล่าครับสมิงดำ
วันนี้นักชกจากสิทธิ์มนชัยครับรายแรกก็คือมนเทียนเนี่ยเรียบร้อยไปเรียบร้อยนะครับ
ได้นับก่อนด้วยครับมนเทียน
เดี๋ยวดูลูค่าครับนักชก
โอ้โห
ชาว SWITZERLAND
ทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับลูค่า
ยังไม่เดินครับโอ้ยเอาอีกแล้วครับหมัดขวาของลูค่า เฉียดไปเฉียดมาครับ
นี่ครับไม่ว่าจะรูปร่างอย่างไรนะครับ มวยของค่ายสิทธิ์มนชัยนี่ต้องมาสไตล์เดียวพิมพ์เดียวเลยครับเตะขาต่อยหมัด
แล้ว
โอ้ย
ใครชกไม่ได้แบบนี้ครับไม่อย่าหวังที่จะได้ขึ้นเวที
แล้วแกเคลื่องหมัดขวามาจาก SWITZERLAND เลยครับดูครับแม่
โอ้โห ขวาของทางด้านสมิงดำ รูปร่างนี่ใกล้เคียงครับ ลูค่าขยับมา โยกหลอกพยายามจะดักทีบครับสมิงดำ สายหลุดเจอขวาของทางด้านลูค่าครับ
นี่ครับเตะไม่สูงครับเตะบริเวณเหนือหัวเข่าครับลูค่า
นี่พยายามเน้นไปที่ต้นขาครับ ตัดกำลังก่อนเลยครับ เด็กหนุ่มวัย 17 ปีเท่านั้นครับสำหรับสมิงดำแต่รูปร่างแกนี่ใหญ่เกินถั่วครับโอ้โห
นี่พยายามจะผลักออกแล้วต่อยหมัดครับลูค่า สมิงดำนั้นมีแข้งขวานะครับ ขยับหลวมมาเจอเลยครับดึงนิดนึง
โอ
วางแข้ง้
ยแข้งขวาของสมิงดำครับแต่เจอเหลี่ยมครับ
ล็อกแล้วตัดล่างสวยครับลูค่า
ดูครับยังเน้นไปที่ต้นขาครับเช็คช่วงล่าง สมิงดำแข้งขวามาพยายามจะคืนด้วยหมัดครับลูค่า
แล้วแจมด้วยศอกอันตรายเหมือนกันครับศอกขวาของสมิงดำ
สมิงดำอุ้ยนี่ครับแข้งขวายังใช้การได้อยู่แต่เหลี่ยมตัวเจอลูค่าปัดล้มลงไป
โอ้ย รับเยอะๆไม่ดีครับรับแข้งขวาของสมิงดำเพราะแกเตะแต่ละดอกแต่ละทีนี่มาแรงๆแล้วครับ
นี่ครับสมิงดำขยับโยโอ้ยโดนปลายแข้งครับ
73 กิโลกรัมอาวุธนั้นหนักแรงแล้วครับ
อาจจะดูช้าไปนิดนะครับ แต่นี่คือมวยยักษ์มวยใหญ่ฮะ แต่ละแข้งแต่ละดอกนี้หนักแรงโอ้ยกับปั้น 1-2
ยังโดนศีรษะครับยังไม่โดนกระโดงคางลูก้าขยับเข้าหาอีก
นี่พยายามจะต่อยหมัดแล้วก็ลงล่างครับ โอ้โห จะเล่นฤาษีบทยาครับ
จะโชว์เลยครับสมิงดำ
ดูเหมือนพกความมั่นใจมาพอสมควรเลยครับ สมิงดำจะตัดล่างหลุดจากถีบเอาไว้หมดยกแรกครับ เรายังอยู่กับ8 Max Muay Thai ครับคู่รองของรายการครับ สมิงดำมอภูวนานายพลคนขอนแก่นกับลูค่านิเกล่าครับจาก SWITZERLAND นักชกจากแคมป์สิทธิ์มนชัย3นาทีที่ผ่านมาครับโอ้โหขวาตรงของ ลูค่าเมื่อสักครู่นี้ถากไปนิดเดียวครับแต่เหลี่ยมตัวครับ สังเกตได้ว่าลูค่านี่ปัดทางด้านสมิงดำนี่ล้มไป3ครั้งครับ แล้วดูครับจังหวะแข้งขวาแม่พยายามจะมีฤาษีบทยาครับ
เฉียวศีรษะไปนิดหนึ่งนะครับเป็นสัญญาณเตือนอันตรายเลยครับ ว่ากันต่อยกที่2ครับ
เอาละครับทีมงานสั่งเดินครับ เป็นทางด้านลูค่าขยับชิงเดินก่อนครับ เน้นไปที่หมัด สมิงดำพยายามจะดักด้วยขวาโอ้
โอ้ยเอาละครับถึงด้วยหมัดขวาแล้วก็สวนด้วยศอก สมิงดำไม่หนีแล้วครับมีศอกขวารอสวน ปักหลักแรกเลยครับ
โอ้โห ว่ายน้ำเข้าใส่เลยครับลูค่าทั้งซ้ายและขวา สมิงดำเดินต้อนเข้าหาบ้างครับโอ้โห คว้างมาจากข้างหลังครับ
กล่าวว่าเอาทีเดียวอยู่เลยครับโอ้แต่ศอกขวาของสมิงดำ
พยักหน้าเรียกเลยครับ ลูค่าพยายามจะกดโอ้โหเป็นสมิงดำชิงตีก่อนครับ นี่ครับจังหวะหมัด 1-2 ของลูค่าครับยังน่ากลัวอยู่ครับ
สมิงดำนั้นรอบล็อกหมัดของลูค่าแล้วก็สวนด้วยศอกขวาและมีแข้งขวานำครับ
การปัดล้มจังหวะเหลี่ยมตัวแบบนี้อาจจะไม่ได้แต้มนะครับแต่ทำลายพลังงานไปพอสมควรเลยครับ
ล้มบ่อยๆไม่ผลเป็นผลดีนะครับ ล้มก็ไปบ่อยๆนี่ออกการหมดให้เห็นได้ครับ
เอาพยายาม
เพราะก้นกระแทกนะครับ
สมิงดำพยายามจะเดินลุยนี่ครับเอาอีกแล้วครับ โอ้โหโดนไปนี่เสียแรงเปล่าครับ
ลูกเก่งของลูค่าแหละครับ อ้าวทิ้งด้วยหมัดขวาอ้าวลุย กระโดดเข่าลอยใส่แล้วครับสมิงดำ
พยายามจะ เน้นประทะที่วงในแล้วครับสมิงดำขยับเดินเร็วเจอศอกของลูค่าแล้วคืนด้วยขวาครับนี่ครับจังหวะล่างแล้วเอ้า
โอ้ย
โดนเข่าครับนิ่งเลยครับลูค่า
เจอเสียบเข่าเข้าไปนี่ออกอาการสะดุ้งให้เห็นเลยครับ
เหมือนจะไม่ชอบเข่าครับ ลูค่าพยายามกดแขนแล้วก็ปัดเหลี่ยมโอ้โหหมัดขวาของสมิงดำ ลูค่าเน้นไปที่หมัดครับ สมิงดำเคาะอ้าวโอ้ยแม่มีฤาษีบทใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับสมิงดำ
มันอกมั่นใจครับเดินลุยต่อลูค่าพยายามดักด้วยหมัด ดูครับเดินเสียบเดินแทงทันทีเลยครับสมิงดำ
ออกอาวุธได้ทุกจังหวะเลยครับดูครับเด็กอายุ17กว่าๆนะครับ
ลูค่ามีคืนเหมือนกันโอ้ยศอกขวาอ้าวย้ำเข้าไป ลูค่าคืนด้วยขวาเหมือนกัน
ปักหลักแรกเลยครับดูครับโอ้ยคนละดอกคนละที
นี่ครับตัดลำตัว ยืนซดแล้วครับสมิงดำไม่มีถอยครับ โอ้
ครั้งที่แล้วนั้นเผลอไปนิดหนึ่งครับ ประมาทไปหน่อย
เอาครับดันแทง วงในดีกลายเป็นสมิงดำครับ อาศัยความขยันแต่ดูวงนอกครับหมัดของลูค่าครับ พยายามเคาะพยายามทุบไปเรื่อยครับ โอ้โหศอกซ้ายเอาคืนด้วยศอกขวาครับ
อุ้ย เอา แล้วครับโอ้บริเวณ เปลือกตาทางด้านซ้ายของสมิงดำครับแตกแล้วนะครับโอ้ย แต่เลือดนั้นยังไม่เยอะครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับยิ่งกว่าสงครามศอกอีกครับ ผัดกันสับผัดกันไปผัดกันมาแตกจนได้ครับ
บริเวณเปลือกตาทางด้านซ้ายนะครับของ สมิงดำครับ ดูครับตบด้วยฮุกขวา กระโดดเขาลอยใส่แล้วเจอศอกนี่ครับลูกเสียบอย่างนี้ครับ
โอ้โหนี่พยายามจะเดินศอกแล้วก็บดด้วยฤาษีบดยาครับ มาถากไปนิดเดียวครับ ดูโอ้โห
โอ้ย
โดนไปที่ขมับครับเรียนท่านผู้ชมเลยครับว่า8 max muaythai ของเราเป็นรายการมวยที่ มีแผลแตกอัตราการน็อกเยอะที่สุดแล้วครับ
เอา ว่ากันต่อครับ ขยับเข้ามาสมิงดำลุยเลยครับ ยกสุดท้าย
พยายามจะสับด้วยศอกย้ำไปที่แผลแตกของสมิงดำครับสมิงดำเดินหน้าลุยวางขวา
โอ้โห สวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับสมิงดำ ลูก้า คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับ
พยายามจะยัดด้วยเข่าครับสมิงดำ เหมือนลูค่าจะไม่ชอบแกรู้ครับโอ้โหแต่ดักด้วยหมัด
โอ้ย
1-2 นี่จังหวะวงในแม่ดูได้น้ำได้เนื้อกว่าครับ
คู่ต่อสู้ฟันยางไม่เรียบร้อยชี้ให้กรรมการดูแล้วลุยต่อครับสมิงดำลูก้าสายนั้นวัดระยะทิ้งด้วยหมัดขวา
โอ
โอ้ย
้ยแทงซ้ายเดินแทงเลยครับ นี่ครับจังหวะเสียบซ้าย ลูค่าเน้นไปที่กำปั้นอย่างเดียวครับล้วงลำตัวแล้วขึ้นบน โอ้โหแต่พอวงในครับแม่ไม่ใช่ของถนัดครับลูค่า
เอาเสียบซ้ายสมิงดำกดลงมา
แยกออกมาครับ สมิงดำพยายามจะเดินเสียบโอ้ยดักด้วยศอกซ้ายครับปักเข้าไป
โอ้ย
แต่ดูครับชุดนี้
นี่ก็พยายามจะเบียดเข้ามาโอ้ยเสียบด้วยเข่าซ้ายฟันยางกระเด็นเลยครับ
โอ้จังหวะเสียบครับ มันสะเทือนครับจังหวะหายใจด้วยปากครับ โอ้ เอาละครับใส่ฟันยาง เรียบร้อยลุยต่อครับ
โอ้ยถึงด้วยหมัดขวาครับนิกิล่าพยายามจะหมุนศอกกลับเอา
โอ้คนละดอกคนละทีครับ แต่เจอลูกลัดอย่างนี้ครับไปไม่เป็นครับ
โอ้ยแกพุ่งเข้าใส่เลยครับสมิงดำแล้วเสียบซ้าย นิกิล่าโดนเข้าไปแม่พยายามจะสวนด้วยศอกขวากดลงมาตีเหมือนกันครับดูครับ
โอ้โหพยายามกัดฟันสวนด้วยเข่าเหมือนกันครับลูค่า สมิงดำเดินขย่ำเลยครับโอ้โหนี่ครับด้วยวงในครับ พยายามไล่แขนแล้วเสียบซ้ายลูค่าโอ้โหทุบด้วยขวา
หมัดของลูค่าวันนี้ทำอันตรายสมิงดำไม่ได้ครับ
นี่จะเป็นศึกแห่งการล้างตาได้สำเร็จหรือเปล่าครับเพราะว่านำขบวนนี่ทำไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสมิงดำครับเดินลุยโดนทุบลำตัวคืนด้วยเข่า
โอ้ย นี่ครับเข่าซ้ายของสมิงดำนั้นสร้างปัญหาให้กับลูค่าเห็นได้ชัดเลยครับ ยาวเข้ามามีแข้งขวาสลับ
โอ้หายใจทางปากแล้วครับลูค่าแต่สมิงดำนี่ก็มีบาดแผลพอสมควรเลยครับ ดูมั่นอกมั่นใจครับวันนี้ ขยับเสียบโอ้โห โยนเข่าขวายัดเข้าไป แล้วก็โดดถีบเลยครับ มาโชว์เอาในช่วงปลายยกครับโอ้และนี่คือภาพสวยๆครับ โอ้นักชกรุ่นน้องก้มกราบนักชกรุ่นพี่ชาวต่างชาติครับ
กีฬาก็คือกีฬาครับโอ้โหดูครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา แล้ว ดักด้วยศอกซ้ายแต่เจอเข่าซ้ายของสมิงดำดูครับ
นี่ครับโอ้โหกระโดดถีบไปที่หน้าอกครับ
สมิงดำครับจะทวงคืนชัยชนะได้ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าจะแก้แค้นล้างตาได้สำเร็จหรือเปล่าครับสำหรับสมิงดำ โอ้ ตอนนี้กรรมการรวมคะแนนครับ ดูมั่นอกมั่นใจเหลือเกินครับ สมิงดำ เอาละครับ ไปลุ้นกันบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับศึกนัดล้างตาครั้งนี้ครับเรามาลุ้นกันครับว่าลูค่าจะยังคงโชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าหรือสมิงดำจะทวงคืนชัยชนะได้ครับแต่ก่อนอื่นเราไปลุ้นครับว่ารางวัลโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max No bonus ปุ๋ยโฟร์แมน เอาครับไม่มีโบนัสครับไม่เป็นไรครับและตอนนี้ครับผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ After three rounds of action and the winner is Red Corner สมิงดำม.ภูวนานายพลคนขอนแก่น เอาละครับและในที่สุดครับสมิงดำครับก็ล้างตาได้สำเร็จครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับคู่หน้าคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ thai ปะทะสหรัฐอเมริกาครับนี่แหละครับศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max Muay Thai
Max.